ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่ 60 กระท่อมเล็กถูกปล้น หลังจากซื้อของเสร็จแล้วซูหลี่ก็กลับไปที่ถงยาหุ้ยเหรินถังและเฉิงอยู่ก็ให้คนไปส่งเธอกลับบ้าน ซูหลี่โบกมือไปทางเฉิงอยู่พร้อมพูดว่าไม่ต้องส่งแล้วเจ้ากลับไปเถอะ เฉิงอยู่มองซูหลี่ด้วยความอาลัยอาวรณ์ข้าจะไปให้ตรงเวลาในวันมะรืน เขาไม่ได้เสียดายที่ซูหลี่จะจากไป แต่เสียดายความเชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมของนางบางครั้งเขาก็สงสัยว่าทำไมคนที่มีทักษะทางการแพทย์เหล่านั้นถึงไม่ใช่เขา ซูหลี่พยักหน้าตอบรับ เฉิงอยู่หันไปสั่งสารถี เหอเซิงเจ้าต้องพาหมอซูกลับบ้านอย่างปลอดภัยของพวกนี้หนักมากอย่าลืมช่วยนางยกด้วย เหอเซิงคนขับรถหนุ่มที่มีกำลังวังชาได้ยินคำสั่งของเฉิงอยู่ก็พยักหน้าหนักแน่น ท่านหมอเฉิงไม่ต้องห่วงข้าจะส่งท่านหมอซูถึงบ้านแน่นอนขอรับ ต้องบอกว่าทักษะการบังคับรถม้าของเหอเซิงนั้นดีมากตลอดทางไม่มีการกระแทกกระทั้นเหมือนตอนขามาซูหลี่รู้สึกสบายจนเผลอหลับ เมื่อเปลือกตาหนักขึ้นซูหลี่ก็เอนกายพิงผนังรถและหลับไป รถม้าที่เคลื่อนตัวอย่างราบรื่นหยุดลงซูหลี่ลืมตาตื่นขึ้นมาเพราะเธอไม่ปล่อยให้ตัวเองหลับสนิทในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย เกิดอะไรขึ้น เหอเซิงตอบว่าท่านหมอซูข้างหน้ามีเกวียนวัวเหมือนจะเสียขอรับ เนื่องจากเกวียนวัวขวางทางทำให้พวกเธอไม่สามารถเลี่ยงไปทางอื่นได้จึงต้องหยุดรถม้า ซูหลี่เปิดม่านรถออกก็เห็นเกวียนวัวคันหนึ่งจอดอยู่กลางถนนโดยมีชายชราที่ดูร้อนใจยืนอยู่ข้างๆ ไปดูสิซูหลี่กระโดดลงจากรถม้า ชายชราแซ่เจ้ากำลังพยายามซ่อมเกวียนวัววันนี้เขาดวงไม่ดีถูกขโมยกระเป๋าเงินในเมืองและระหว่างทางกลับบ้านเกวียนก็เสียอีก เดิมทีผู้โดยสารที่นั่งมาได้ขอคืนค่าโดยสารไปครึ่งหนึ่งแล้วเดินกลับบ้านเอง เฮ้อจะทำอย่างไรดีเนี่ยชายชราถอนหายใจพลางเอนกายพิงเกวียนวัวอย่างสิ้นหวัง ให้ข้าช่วยหรือไม่เสียงไพเราะดังขึ้นในหูของเขา แม่ของต้าหูไม่ใช่ซูหลี่ทำไมเป็นเจ้าได้ชายชรามองซูหลี่ด้วยความยินดี ซูหลี่มองไปที่เกวียนวัวแล้วพูดว่าเกวียนของท่านเป็นอะไรไป ชายชราถอนหายใจแล้วเอ่ยเพลาหักข้านึกว่าซ่อมได้แต่ซ่อมตั้งนานก็ไม่ดีขึ้น ซูหลี่มองดูก็เห็นว่าเพลาหักจริงเรื่องนี้เธอไม่ค่อยเชี่ยวชาญนักถ้าเป็นการติดหล่มเธอก็ยังพอช่วยได้ เหอเซิงที่ยืนอยู่ข้างๆฟังการสนทนาของซูหลีกับชายชราก็รู้ว่าซูหลีรู้จักกับชายชราจึงอาสาพูดขึ้นว่าท่านหมอซูเรื่องนี้ข้าทำได้เดี๋ยวข้าจะช่วยซ่อมให้ขอรับ เขาขับรถมาส่งผู้คนเป็นเวลานานหากเส้นทางไม่ดีรถมาอาจเกิดปัญหาต่างๆได้หากไม่มีฝีมือจริงๆเขาคงไม่กล้าออกมาทำงานนี้ ซูหลีหันไปพูดกับเหอเซิงว่างั้นก็รบกวนเจ้าหน่อยนะ หากเกวียนของชายชราซ่อมไม่ได้วันนี้เขาคงกลับบ้านลำบากแน่ช่วยได้ก็ช่วยไปเถอะ เหอเซิงยิ้มซื่อๆและตอบว่าไม่เป็นไรขอรับรบกวนท่านหมอรอสักครู่เรื่องนี้ต้องใช้เวลาสักหน่อย เท่าเจ้าเห็นเหอเซิงทำงานอย่างคล่องแคล่วอีกทั้งฝีมือของเขายังดูชำนาญมาก เขาทำได้จริงๆหรือเท่าเจ้าถามซูหลี่ ซูหลี่ตอบว่าอีกสักครู่ก็รู้เอง ไม่นานเหอเซิงก็ลุกขึ้นยืนพลางเช็ดเหงื่อบนหน้าผากเสร็จแล้วขอรับ เท่าเจ้าวิ่งไปดูด้วยความตื่นเต้นเขาลองขับเกวียนวัวและมันก็เคลื่อนที่ได้ เท่าเจ้าตื่นเต้นจนหลั่งน้ำตาซ่อมได้จริงๆด้วย หลังจากซ่อมเกวียนวัวเสร็จซูหลี่ก็ขึ้นรถม้าและออกเดินทางต่อ ความเร็วของเกวียนวัวไม่เร็วเท่ารถม้าเท่าเจ้ามองดูรถม้าที่แล่นไปไกลอย่างรวดเร็วและถอนหายใจ โลกนี้ช่างเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลาจริงๆเมื่อซูหลี่กลับมาที่หมู่บ้านด้วยรถม้าอีกครั้งความตื่นเต้นคราวนี้ไม่ต่างจากครั้งก่อนคนที่อยู่หน้าหมู่บ้านต่างชี้นิ้วมาที่เธอและพูดคุยกัน ดูสิ นางกลับมาด้วยรถม้าอีกแล้วไม่รู้ไปทำอะไรที่ไม่น่าดูในเมืองกันแน่ เนื้อก้อนนั้นของนางจะไปทำอะไรได้ใครจะมาสนใจนางกัน เช่นนั้นทำไมนางถึงกลับมาด้วยรถมาทุกครั้งแถมยังซื้อของมามากมายกันล่ะ อันนี้ข้าก็ไม่รู้ ถ้าเจ้าอยากรู้ก็ไปถามนางสิ ไม่มีประโยชน์ข้าไม่อยากคุยกับเจ้าแล้ว เหอเซิงได้ยินคำพูดเหล่านั้นก็แอบมองซูหลี่แต่เห็นนางทำหน้านิ่งเหมือนไม่ใช่ตนเองที่ถูกพูดถึง ซูหลี่ขนของลงจากรถมาทำไมเธอต้องสนใจความคิดของคนอื่นด้วยล่ะ อีกอย่างพอเธอขอให้พวกเขาหยุดพูดพวกเขาก็หยุดพูดไม่ได้อยู่ดี เธอเอาเข็มกับได้ไปเย็บปากพวกนั้นไม่ได้ซะหน่อย เธอเลยคิดซะว่าพวกนั้นอิจฉาความสามารถและความสวยของเธอก็แล้วกัน เหอเซิงช่วยขนของเข้าบ้านทำให้ซูหลี่ไม่ต้องออกแรงมาก เมื่อผลักประตูเข้าไปในบ้านลานบ้านก็รกไปหมดผักป่าที่เธอตากไว้ในลานกระจัดกระจายไปทั่ว ซูหลี่กวาดตามองทุกอย่างในลานและขมวดคิ้วบ้านหลังเล็กนี้ถูกปล้นหรือเปล่า เหอเซิงมองภาพที่เห็นด้วยความตกใจเขาไม่คิดว่าซูหลี่จะอาศัยอยู่ในที่ที่ทรุดโทรมเช่นนี้ เพราะในความคิดของเขาท่านหมอต้องมีชีวิตที่ดีอย่างน้อยก็ไม่น่าจะอยู่ในกระท่อมเล็กๆเช่นนี้ เหอเซิงรวบรวมสติช่วยซูหลี่วางของไว้ใต้ชายคาแล้วกล่าวลา ท่านหมอซูถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวกลับก่อน ซูหลี่รั้งเขาไว้เข้ามาดื่มน้ำก่อนค่อยไปเถิด เหอเซิงปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรขอรับในร้านยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอีกมาก วันนี้คนน้อยข้าต้องรีบกลับไปช่วย ถ้าเช่นนั้นก็ได้ระหว่างทางกลับบ้านก็ระวังตัวด้วย ซูหลี่ไม่รั้งเขาไว้อีกเพราะตอนนี้บ้านอยู่ในสภาพที่แทบจะไม่มีที่ให้เดินไม่ค่อยเหมาะที่จะรับแขก เหอชิงมู่ได้ยินเสียงของซูหลี่เขาเปิดประตูแล้วชะโงกหน้าออกมาเมื่อเห็นว่าเป็นซูหลี่กลับมาจริงๆก็ตะโกนเสียงดัง ท่านพี่ท่านแม่กลับมาแล้ว ซูหลี่เพิ่งจะวางของเสร็จที่ขาก็มีตุ้มน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา2 อัน วันนี้อยู่บ้านเรียบร้อยดีหรือไม่ เด็กน้อยทั้งสองพยักหน้าอย่างแรงพวกเราเรียบร้อยมากขอรับ ซูหลี่จูงมือพวกเขาเดินไปที่ห้องของเหอหยูเฟิง เหอหยูเฟิงเห็นซูหลี่เข้ามา ก็พูดว่าเจ้ากลับมาแล้ว ซูหลี่พยักหน้าวันนี้เกิดอะไรขึ้น บ้านเราโดนโจรปล้นหรืออย่างไร ทำไมในลานบ้านถึงได้รกเช่นนี้เตาในครัวก็โดนทุบพัง เหอชิงเหยาทำท่าทางเหมือนรู้เรื่องนี้แล้วฟ้องซูหลี่ ท่านย่ามาขอรับ นางเอาผักที่ท่านแม่ตากไว้ในลานบ้านมาเททิ้งหมดเลย เหอชิงเหยาเอ่ยเสริมขึ้นว่าท่านย่าทุบเตาในครัวของพวกเราจนพังแล้วบอกว่าพวกเราไม่คู่ควรกินข้าวต่อไปต้องไปขอทานในตลาดเลยไม่ต้องทำอาหารอีกแล้ว เหอชิงมู่กล่าวต่อว่าท่านย่าได้ยินว่าท่านพ่อจะลุกขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วเลยชี้ไปที่จมูกของท่านพ่อแล้วด่าอย่างรุนแรงบอกว่าท่านพ่อเป็นคนไร้ค่า พูดจบเขาก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้องจึงเงยหน้ามองเหอหยูเฟิงอย่างระมัดระวังโชคดีที่เหอหยูเฟิงมีสีหน้าเรียบเฉยเหอชิงมู่จึงโล่งใจ ซูหลี่แค่นหัวเราะดูเหมือนว่าครั้งก่อนบทเรียนจะยังไม่พอ คราวนี้นางถึงได้กล้ามาอาละวาดอีก เหอชิงมู่พูดต่อท่านย่าบอกด้วยว่าถ้าไม่เอาเงินให้นางคราวหน้าจะไม่พูดง่ายเช่นนี้อีก นางจะจุดไฟเผาบ้านของพวกเรา ท่านย่ายังบอกอีกว่าท่านแม่จะไม่กลับมาอีกแล้วต่อไปนี้พวกเราก็จะเป็นเด็กไม่มีแม่ หลังจากที่พี่น้องทั้งสองพูดจบดวงตาของพวกเขาก็เริ่มเต็มไปด้วยน้ำตา บทที่61คิดว่าเธอเป็นคนที่ถูกรังแกได้ง่ายๆจริงหรือ ซูหลี่เช็ดน้ำตาบนใบหน้าของพวกเขาไม่ต้องห่วงแม่จะไม่มีวันทิ้งพวกเจ้าไป เหอชิงเหยากับเหอชิงมู่เงยหน้าขึ้นมองซูหลี่ท่านแม่พูดแล้วต้องรักษาคำพูดนะ รักษาคำพูดแน่นอนซูหลี่ยื่นนิ้วก้อยให้พวกเขาเกี่ยวก้อยสัญญา สองพี่น้องยิ้มออกมาและยื่นนิ้วก้อยมาเกี่ยวด้วย เกี่ยวก้อยสัญญา100 ปีห้ามเปลี่ยน ซูหลี่หวนคิดถึงภาพในลานบ้านขณะนี้เธอไม่สามารถหาคำไหนมาบรรยายความรู้สึกของตัวเองได้เลยจริงๆการเจอคนอย่างหวังชุนฮวาถือเป็นความโชคร้ายของเธอจริงๆแต่ไม่นานเธอจะทำให้หวังชุนฮวารู้ว่าการได้พบกับเธอซูหลี่คือโชคดีที่สุดในชีวิตของนาง ซูหลี่เหลือบมองเหอหยูเฟิงที่นอนอยู่บนเตียงพบว่าใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนัก ก็แน่นอนแหละแม่แท้ๆที่ลำเอียงจนถึงขั้นทำเรื่องแบบนี้กับลูกชายตัวเองใครจะรู้สึกดีได้ล่ะ เหอยูเฟิงรู้สึกได้ถึงสายตาของซูหลี่เขาสยยิ้มเยาะตนเองในหัวเขายังคงก้องไปด้วยคำด่าของหวังชุนฮวา เขานึกถึงชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนโตเขาไม่เคยได้รับคำชมจากท่านพ่อท่านแม่เลยถ้ามีอะไรที่ท่านพ่อท่านแม่ไม่พอใจพวกเขาก็จะลงที่เขาทุกครั้งเมื่อก่อนเขาคิดว่าตนเองทำได้ไม่ดีพอแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ ถ้าคนคนหนึ่งไม่ชอบเจ้าแม้แต่การหายใจของเจ้าก็ผิดเหอยูเฟิงมองลูกๆที่ยืนอยู่ข้างเตียงและรู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้าง เด็กทั้งสองคนนี้คือความหวังของเขาเขาจะมอบความรักทั้งหมดให้พวกเขาเขาจะไม่ปล่อยให้พวกเขาต้องเดินในเส้นทางที่เขาเคยเดิน ข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย ซูหลี่คว้าจอบที่มุมห้องแล้วเดินออกไปข้างนอกลานบ้าน แยกครอบครัวกันแล้วแต่ยังกล้าบุกเข้ามาสร้างปัญหาอีกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดว่าเธอเป็นคนที่ถูกรังแกได้ง่ายๆจริงหรือ ถึงแม้เหอยูเฟิงจะอ่อนแรงแต่เธอก็ยังแข็งแรงดีใครกล้ามารบกวนชีวิตของพวกเขาเธอก็จะไม่ปราณีเด็ดขาด เอ๊ะเหอยูเฟิงยังไม่ทันจะพูดห้ามซูหลี่ก็หายลับไปแล้ว ตอนนี้ซูหลี่จะออกไปทำอะไรได้ก็คงหนีไม่พ้นไปที่บ้านเก่าเพื่อสะสางปัญหากับคนพวกนั้น เหอยูเฟิงพยายามจะลุกขึ้นแต่เหอชิงเหยาก็วิ่งมาพยุงเขาไว้ ท่านพ่อนอนพักเถอะขอรับ พวกเราจะไปตามท่านแม่กลับมาเอง ใช่แล้วท่านพ่อ ตอนนี้ท่านพ่อบาดเจ็บอย่าขยับเลยเดี๋ยวพวกเราไปตามท่านแม่เองขอรับ เหอยูเฟิงมองดูสีหน้าจริงจังของเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ก็รู้ตัวดีว่าตอนนี้สภาพร่างกายของเขาไม่สามารถทำอะไรได้แถมอาจจะสร้างปัญหาเพิ่มอีก เขาจึงพยักหน้าและกล่าวว่าได้เช่นนั้นพวกเจ้าก็ไปตามแม่เจ้ากลับมาอย่าให้แม่เจ้าทำอะไรลงไปเชียว บ้านเก่าตระกูลเหอมีคนมากมายซูหลี่ไปคนเดียวคงโดนรังแกแน่วันนี้บ้านของพวกเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนักไว้รอให้เขาหายดีก่อนแล้วค่อยว่ากัน เหอชิงเหยากับเหอชิงมู่รับคำแล้ววิ่งตามซูหลี่ไป ที่บ้านเก่าตระกูลเหอ หวังชุนฮวากำลังนั่งอยู่บนม้านั่งสั่งการให้สะใภ้เจ้าทำงาน พวกเจ้าทำให้มันไวๆหน่อยให้ทำงานสักหน่อยก็เชื่องช้า แต่พอตอนกินข้าวกลับกินได้เยอะกว่าใคร เจ้าซื่อยิ้มประจบและพูดว่าท่านแม่ พวกเราไม่ได้กินเนื้อมาหลายวันแล้ว พวกเราควรจะซื้อเนื้อกลับมากินบ้างดีหรือไม่ หวังชุนฮวาเบ้ปากใส่เจ้าซื่อกินกินวันๆก็รู้จักแต่กินเนื้อราคาแพงขนาดนั้นเจ้าก็อยากกินถ้าเจ้าอยากจะเสียเงินซื้อก็เอาเลยข้าไม่ห้ามหรอก เจ้าซื่อกระตุกมุมปากอย่างไม่พอใจเงินที่หามาได้อย่างยากลำบากก็ต้องเอามาให้แม่สามีหมด ส่วนเงินที่นางแอบเก็บไว้ก็เป็นเงินส่วนตัวไม่คิดจะเอาออกมาใช้หวังชุนฮวารับเงินเดือนตั้งมากมายแต่กลับตระหนี่จนเกินเหตุคิดจะเอาเงินลงด้วยหรืออย่างไร แม้ว่าในใจจะคิดเช่นนี้แต่เจ้าซื่อก็ไม่กล้าทำให้หวังชุนฮวาโกรธจึงยังคงยิ้มและกล่าวว่า ก็เจ้าจินเป่าพูดกับข้าว่าเขารู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงเพราะขาดน้ำมันในอาหารเด็กคนนี้กำลังอยู่ในวัยเติบโตถ้ากินไม่ดีต่อไปก็อาจจะไม่สูง พอพูดถึงเหอจินเป่าหวังชุนฮวาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเพราะหลานชายคนโตของนางอยากกินอะไร นางก็พร้อมจะให้ ก็ได้เดี๋ยวข้าจะต้มไข่ให้เขาสองฟอง หวังชุนฮวาลุกขึ้นจากม้านั่งเดินเข้าบ้านไปเตรียมจะไปหยิบไข่ เหอเจ้าตี้ดึงชายเสื้อของเฉียนซื่อและพูดว่าท่านแม่ข้าก็อยากกินไข่ด้วย เฉียนซื่อมองเหอเจ้าตี้ด้วยความรังเกียจเจ้าเป็นแค่ลูกสาวที่ทำให้ขาดทุนยังจะกล้าขอกินไข่ให้เจ้ากินแค่ข้าวต้ม เจ้าก็ควรจะดีใจจนตายแล้ว เหอเจ้าตี้เบ้ปากน้ำตาเอ่อล้นในดวงตานางไม่ได้กินไข่มานานแล้วของอร่อยอะไรก็ไม่เคยตกถึงนางเลยสักครั้ง เฉียนซื่อยกมือขู่เหอเจ้าตี้ถ้าเจ้ากล้าร้องไห้ออกมาข้าจะตีเจ้าให้ตาย เหอเจ้าตี้สูดจมูกแล้ววิ่งหนีไป เจ้าเด็กไม่เอาไหนเฉียนซื่อยังคงบ่นพึมพำ ท่านแม่ข้าก็อยากกินไข่ คราวนี้เป็นเหอจินกุ้ยบุตรชายของเฉียนซื่อที่พูดขึ้น ท่าทีของเฉียนซื่อเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนางยิ้มหวานและกล่าวว่า ได้เดี๋ยวให้ท่านย่าแบ่งไข่ให้เจ้าฟองหนึ่งด้วย พวกเจ้าทั้งสองก็เป็นหลานชายเหมือนกัน ทำไมเจ้าจะกินไม่ได้คนเราไม่ควรลำเอียงเกินไปไม่เช่นนั้นบ้านนี้คงไม่สงบสุขแน่ หวังชุนฮวาได้ยินคำพูดนี้จากในบ้านก็เริ่มบ่นด้วยความหงุดหงิดอีกครั้ง กินกินทั้งวันก็รู้จักแต่จะกินให้ทำอะไรก็ทำไม่เคยได้เรื่อง หวังชุนฮวาบ่นไปเรื่อยๆในใจนางก็รู้ว่าถ้าแสดงความลำเอียงเกินไปคงไม่ดีถ้าเป็นหลานสาวก็ว่าไปอย่างเพราะเป็นเพียงลูกสาวที่ทำให้ขาดทุนที่ในอนาคตจะต้องตกแต่งออกไปอยู่บ้านผู้อื่นกินดีอยู่ดีก็ไม่มีประโยชน์อะไรสุดท้ายก็แค่ไปเป็นประโยชน์กับบ้านอื่นแต่หลานชายไม่เหมือนกันเขาคือผู้ที่จะสืบทอดตระกูลของตระกูลเหออาจจะทำให้ตระกูลเจริญรุ่งเรืองในอนาคตได้ เพลง แล้วก็มีเสียงร้องให้ดังขึ้นมาอีกครั้ง ฮือฮือท่านย่า จินเป่าเป็นอะไรไปหวังชุนฮวารีบวิ่งออกมาจากบ้านอย่างรวดเร็ว ชามแตกเหอจินเป่าชี้ไปที่เศษชามที่แตกกระจายอยู่บนพื้น หวังชุนฮวามองเศษชามบนพื้นด้วยความเสียดายนี่เป็นชามใบใหม่ที่นางเพิ่งซื้อจากในเมืองมาได้ไม่นานยังไม่ทันได้ใช้นานก็แตกเสียแล้ว แต่คนที่ทำชามแตกคือหลานชายคนโปรดของนางหวังชุนฮวารู้สึกเหมือนหัวใจของนางกำลังหลั่งเลือด เหอจินเป่ามองสีหน้าของหวังชุนฮวาอยู่ตลอด เมื่อเห็นสีหน้านางดูไม่ดีเขาก็ร้องให้เสียงดังยิ่งขึ้นไปอีก หวังชุนฮวาทำอะไรไม่ถูก จึงได้แต่ปลอบว่าไม่เป็นไรแค่ชามเก่าชามหนึ่งแตกแล้วก็แตกไปเถอะ เหอจินเป่าร้องว่าข้าไม่อยากเห็นเศษชามพวกนี้อีกแล้ว หวังชุนฮวาปลอบต่อได้ย่าจะเก็บไปทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ เศษชามพวกนี้ช่างเป็นลางร้ายจริงๆทิ้งไปให้ไกลๆเลยจะดีกว่า ขณะที่ซูหลี่เดินไปทางบ้านเก่าเธอก็เจอกับเฒ่าเจ้าที่เพิ่งกลับมา เสี่ยวซูเจ้าจะไปไหนหรือเฒ่าเจ้าทักทายซูหลี่ด้วยความอบอุ่น ซูหลี่มองเฒ่าเจ้าแล้วก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นในหัวเฒ่าเจ้าเป็นคนที่มักจะพบปะผู้คนมากมายอยู่เสมอถ้าให้เขาช่วยเล่าเรื่องนี้คิดว่าความผิดของหวังชุนฮวาคงจะแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เธอถอนหายใจแล้วตอบว่าของในบ้านข้าถูกแม่สามีทุบเสียหายหมด ข้ากำลังจะไปถามที่บ้านเดิมว่าทำไมนางถึงทำกับพวกเราเช่นนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่ช่วยซ่อมเกวียนเฒ่าเจ้าก็รู้สึกดีต่อซูหลี่มากขึ้นพอได้ยินว่านางถูกทำลายข้าวของในบ้านความเห็นอกเห็นใจจึงเกิดขึ้นในใจของเขาเช่นกัน บทที่ 62 แผนการในใจ เฒ่าเจ้ากล่าวว่าแม่สามีเจ้าน่าเกินไปจริงๆนางทุบจานชามบ้านเจ้าใช่หรือไม่เมื่อครู่ข้าเห็นนางโยนเศษชามลงแม่น้ำไม่ต้องคิดเลยว่าจะต้องเป็นการทำลายหลักฐานแน่ๆตอนนี้ไม่ต้องให้ซูหลี่พูดอะไรเฒ่าเจ้าก็จินตนาการทุกอย่างขึ้นเองแล้ว ซูหลี่สบตาแวบหนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงต่ำหม้อบ้านข้าก็โดนทุบเช่นกัน เฒ่าเจ้าตบขาแล้วพูดว่านี่มันเกินไปจริงๆหลังจากพูดคุยกับเฒ่าเจ้าได้สักพักซูหลี่ก็พูดทุกสิ่งที่เธออยากบอกออกมาแล้วก็หาข้ออ้างเดินออกไป เฒ่าเจ้ามองดูแผ่นหลังของซูหลี่ที่เดินออกไปพร้อมพูดว่า แต่ก่อนข้าคิดว่านางไม่มีมารยาทไม่รู้จักกาลเทศะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่านางจะรู้มากเกินไปเสียจนถูกเอาเปรียบ ซูหลี่ไม่รู้เลยว่าเฒ่าเจ้าได้ตั้งคำว่าผู้ถูกกระทำไว้บนหัวเธอแล้ว ซูหลี่ยืนอยู่ไม่ไกลมองไปที่บ้านเก่าที่ทำจากอิฐและกระเบื้องสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความคิดไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ ทันใดนั้นสองพี่น้องเหอชิงเหยาเหอชิงมู่ก็วิ่งตามมา เหอชิงเหยามองซูหลี่และพูดว่าท่านแม่อย่าไปบ้านเดิมได้หรือไม่ ทำไมล่ะซูหลี่ถาม เหอชิงเหยาดูหดหูใจท่านย่าใจร้ายมาก ท่านแม่ไปแล้วต้องโดนรังแกแน่ๆซูหลี่หัวเราะออกมาเบาๆนี่ลูกๆกลัวว่าเธอจะโดนรังแกหรือ ไม่ต้องห่วงหรอก แม่เก่งมากนะท่านย่ารังแกแม่ไม่ได้หรอก เหอชิงมู่พูดอย่างกังวลว่าแต่ที่บ้านเดิมน่าไม่ได้มีแค่คนเดียวนะมีตั้งหลายคนแม้ว่าท่านแม่จะเก่งแค่ไหน ก็สู้หลายคนไม่ไหวหรอก เหอชิงเหยาพูดว่าใช่แล้วท่านแม่ พวกเราในครั้งนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยไม่ต้องไปก็ได้นะขอรับ ซูหลี่มองเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของลูกๆทั้งสองเธอจึงยิ่งแน่วแน่ในความคิดที่จะต้องไปเอาคืนสิ่งที่ถูกกระทำแต่ก่อนพวกเขามักถูกกลั่นแกล้งจนทำให้พฤติกรรมของเด็กน้อยทั้งสองเป็นเช่นนี้ถ้าปล่อยไว้นานจะต้องมีปัญหาแน่นอน ซูหลี่ไม่ได้เดินไปยังบ้านเก่าทันทีแต่เธอจูงมือเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ไปทางบ้านหัวหน้าหมู่บ้านแทน ตอนนี้ถึงเธอจะไปบ้านเก่าด้วยความโกรธเธอคงจะได้แค่ระบายความโกรธออกมาแต่จะเอาอะไรที่เป็นประโยชน์จริงๆคงยากถ้าเธอทำให้หัวหน้าหมู่บ้านเข้ามาจัดการเรื่องนี้แทนไม่เพียงแต่จะทำให้คนในบ้านเก่าต้องอับอายแต่ยังอาจทำให้พวกนั้นต้องเสียอะไรบางอย่างไปด้วย สิ่งที่เธอต้องการคือทำให้หวังชุนฮวาและพวกเขาจำไว้ว่าถ้าคิดจะยุ่งกับเธอก็ต้องเจอกับผลที่ตามมา ถึงแม้บ้านหัวหน้าหมู่บ้านจะไม่ได้เป็นบ้านอิฐและกระเบื้องแต่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ดีในหมู่บ้านตระกูลเหอ คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านตระกูลเหอมีแซ่เหอคนที่มีแซ่อื่นเป็นคนที่หนีความยากลำบากมาจากที่อื่น ดังนั้นจึงมีกฎไม่เป็นทางการว่าหัวหน้าหมู่บ้านต้องมีแซ่เหอ หัวหน้าหมู่บ้านคนปัจจุบันของหมู่บ้านตระกูลเหอคือเหอหยวนซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผล ซูหลี่จึงไม่กังวลว่าเขาจะมีอคติต่อเธอเพราะเรื่องในอดีต โอ๊ะทำไมแม่ของต้าหูถึงมาที่นี่ล่ะ ภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านโจอวิกำลังถือถังอาหารหมูเพื่อไปให้อาหารหมูเพิ่งเดินไปถึงประตูห้องครัวก็เห็นซูหลี่ ซูหลี่ก้มหน้าปรับอารมณ์อยู่ในใจเพราะการก้มหน้าทำให้คนอื่นมองไม่เห็นสีหน้าของ เธอแต่พอเธอเงยหน้าขึ้นมาใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ท่านป้าหัวหน้าหมู่บ้านอยู่บ้านหรือไม่ข้ามีเรื่องอยากคุยกับเขาหน่อย โจอวิตอบตรงๆว่าเขาเพิ่งออกไปเมื่อครู่นี้ไม่อยู่บ้าน คงต้องรออีกสักพักกว่าจะกลับมา ซูหลี่พูดด้วยน้ำเสียงผิดหวังว่าเช่นนั้นพวกเราจะรอเขาที่นี่ โจอวิเห็นใบหน้าของซูหลี่เต็มไปด้วยความเศร้าหมองจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เกิดอะไรขึ้นหรือมีเรื่องอะไรบอกข้าก่อนก็ได้ ซูหลี่ส่ายหน้าแล้วถอนหายใจสีหน้าของเธอดูเหมือนว่าพูดไม่ออก ท่าทีของนางยิ่งทำให้โจอวิสงสัยมากขึ้นบอกข้าเร็วเข้าว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเหอเหล่าซานรังแกเจ้า แม้ว่าความเป็นไปได้นี้จะไม่มากนักเพราะเหอหยูเฟิงเป็นคนที่หัวอ่อนจนยอมให้เมียตัวเองรังแกได้ถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกซูหลี่ไม่รังแกเขาก็โชคดีมากแล้ว ซูหลี่จับมือโจอวีและพูดว่าท่านป้าพวกเราสามคนแม่ลูกอยู่ไม่ได้แล้ว ชีวิตพวกข้าก็ลำบากอยู่แล้วแต่ตอนนี้กลับยิ่งแย่ลงไปอีก ขนาดมื้อเย็นวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอย่างไร โจอวีขมวดคิ้วนี่หมายความว่าอย่างไรหรือว่าบ้านซูหลี่ไม่มีอาหารแล้วจะมาขออาหารจากบ้านตนเช่นนี้คงไม่ดีเพราะบ้านนางเองก็ไม่มีเสบียงพอที่จะให้ผู้อื่น ขณะที่โจอวีคิดหาข้ออ้างเพื่อปฏิเสธซูหลี่ก็พูดต่อ นี่ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วพอเข้าหน้าหนาวสัตว์ป่าก็จะหายากกว่าตอนนี้ท่านป้าก็รู้ว่าพวกเราต้องส่งเงินให้บ้านเก่าทุกเดือนเดือนละ7 ตำลึงเหอยูเฟิงเลยคิดว่าจะไปล่าสัตว์ให้ได้เยอะๆเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ในช่วงหน้าหนาว โจอวีพยักหน้าเหอยูเฟิงเป็นคนวางแผนได้ดีแต่โชคร้ายที่เขามีภรรยาที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ซูหลี่ถอนหายใจอีกครั้งแล้วพูดว่าแต่ใครจะรู้ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจคิดแผนอะไรไว้ก็ไม่สู้โชคชะตาทำไมเชือกถึงขาดตรงที่บางที่สุดทำไมโชคร้ายถึงมาหาแต่คนที่ลำบาก โจอวีได้ยินเช่นนั้นก็รู้ว่าน่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ ซูหลี่เห็นว่าอารมณ์ของโจอวีถูกกระตุ้นพอแล้วเธอจึงพูดว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเหอยูเฟิงเจอฝูงหมูป่าในป่าลึกถึงเขาจะมีกำลังมากและเคยออกรบมาก่อน แต่คนคนเดียวจะสู้กับฝูงหมูป่าได้อย่างไรสุดท้ายเขาก็ถูกหมูป่าชนจนตกลงไปในหุบเขา โจอวีรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ นางยังไม่รู้เลยว่าเหอยูเฟิงได้รับบาดเจ็บจากการล่าสัตว์เพราะนางเพิ่งกลับมาจากบ้านแม่และยังไม่ได้ยินข่าวลืออะไรในหมู่บ้าน ไม่เช่นนั้นด้วยความเป็นภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านข่าวลือในหมู่บ้านคงมาถึงหูนางทุกเรื่องแน่ โจอวีมองซูหลี่ด้วยความเห็นใจแล้วตอนนี้เหอยูเฟิงเป็นอย่างไรบ้างเรียกท่านหมอมาดูหรือยัง ถ้าเหอยูเฟิงเป็นอะไรไปครอบครัวนี้คงลำบากแล้ว ซูหลี่ไม่ใช่เพื่อนบ้านของนางอย่างเฉินเซียงที่จะอดทนลำบากเพื่อพยุงครอบครัวถ้าเป็นซูหลี่นางคงจะหนีเร็วยิ่งกว่ากระต่ายเสียอีก ซูหลี่ไม่รู้ถึงความคิดของโจอวีเธอจึงยังคงแสดงต่อไปเหอยูเฟิงบาดเจ็บหนักมาก ตอนที่ข้าเจอเขาเขาก็หมดสติไปแล้วข้าต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะลากเขากลับมาได้ แต่ตอนนี้เขาขยับไม่ได้ ถ้าขยับผิดที่ผิดทางอาจจะ ซูหลี่หยุดพูดไม่ต่อประโยคให้จบปล่อยให้โจอวีจินตนาการต่อเองบางเรื่องแค่พูดเป็นในก็เพียงพอแล้ว แย่ขนาดนั้นเลยหรือโจอวีขมวดคิ้ว จากคำบรรยายของซูหลี่นางรู้สึกว่าเหอยูเฟิงอาจจะไม่รอดอาจจะสิ้นใจในไม่ช้า ซูหลี่พูดต่อวันนี้ข้าเข้าไปในเมืองเพื่อขอร้องท่านหมอจากถงยาหุ้ยเหรินถังให้มารักษาเหอยูเฟิงข้าพูดจาหวานล้อมจนแทบจะต้องคุกเข่าขอร้อง โชคดีที่ท่านหมอจากถงยาหุยเหรินถังเป็นคนมีเมตตาพอรู้เรื่องของพวกเราเขาจึงยอมมาดูอาการให้ ซูหลี่ชมตัวเองในใจแสดงได้เยี่ยมจริงๆ โจอวีพยักหน้าเช่นนี้ก็ดีแล้วขอแค่ท่านหมอยอมมาช่วยดูอาการก็พอ